สงครามจิตวิทยา เจอร์เก้น คล็อปป์ลดแรงกดดันปฏิเสธลิเวอร์พูลเต็งแชมป์คาราบาว เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลจัดการโยนแรงกดดันให้เชลซีโดยการระบุเดอะเรดไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์คาราบาวคัพหลังหลายคนยกให้เหนือกว่าจากผลงานที่คงเส้นคงวาระบุชัดเจนสิงห์บลูพัฒนาขึ้นมาและไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะปราบพวกเขา เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันทัพหงส์แดงไม่ใช่ทีมเต็งแชมป์ศึกคาราบาวคัพหลังพวกเขามีคิวต้องดวลกับเชลซีที่สนามเวมบลีย์ในรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่
เขา
25 กุมภาพันธ์นี้ หงส์แดงทำผลงานได้อย่างร้อนแรงมาตลอดในฤดูกาลนี้สวนทางกับเชลซีที่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงแต่ล่าสุดทัพสิงโตน้ำเงินครามโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์บุกเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 ในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับแมตช์ชิงโทรฟี่ใบแรกในวงการลูกหนังเมืองผู้ดีประจำซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลต้องขาดคีย์แมนคนสำคัญอย่างอลิซงเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ โดมินิกซโบสไลและดิโอโกโชตาขณะที่ดาร์วินนูเนส เคอร์ติสโจน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องลุ้นว่าฟิตทันหรือไม่ด้านทีมของกุนซือมาริซิโอโปเชติโนก็ไม่น้อยหน้าเพราะพวกเขาต้องขาดนักเตะหลายรายอาทิเช่นโรเมโอลาเวีย
เขา
ลิสเจมส์ โรเบโตซันเชส เวสลีย์โฟฟานา และมาร์กุกูเลยาเป็นต้นแม้ว่าหลายคนจะยกให้หงแดงมีภาษีดีกว่าเชลซีเนื่องจากผลงานของพวกเขาโดดเด่นเหลือเกินแถมสถิติก็คมแบบมิดดามเพราะ8เกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมปะทะกันลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เลยอย่างไรก็ตามคล็อปป์ยืนยันว่าทีมของตนไม่ได้เป็นตัวเต็งโดยเขาได้กล่าวว่า
อย่าง
ตราบเท่าที่เรามีผู้เล่นครบ 11 คนจะสู้อย่างเต็มที่แล้วเราเป็นทีมเต็งแชมป์ไหมไม่ใช่แน่นอนหลังจากที่เล่นสู้กับพวกเชลซีก็พัฒนาขึ้นมากและมันจะต้องเป็นเกมที่ยากลำบากแน่นอนเจอร์เก้น
เรา เขา
คล็อปป์กล่าว ไม่ง้อก็ได้ลิเวอร์พูลเล็งกระชากกุนซือฟอร์มแรงหากอลอนโซเลือกบาเยิร์น โหดไม่แพ้กันหงแดงลิเวอร์พูลวางตัวกุนซือฟอร์มแรงเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หากวื้อชาบี้อลอนโซ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศชัดเจนว่าจะอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมหงแดงลิเวอร์พูลจบฤดูกาลนี้ทำให้หงแดงมีข่าวพัวพันกับกุนซือหลายคนรวมไปถึงชาบี้อลอนโซกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซนเคยเป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลได้เตรียมแผนสำรองเผื่อเอาไว้แล้วหากสุดท้ายอลอนโซตัดสินใจเลือกย้ายไปคุมทีมบาเยิร์นมิวนิก
หลัง ที่ ลิเวอร์
โดยมีรายงานจาก The Independent สื่อดังของอังกฤษระบุว่าเป้าหมายของหงแดงคือลูเบน
ก็
อโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนฝูงลีกสูงสุดของโปรตุเกสเวลานี้นั่นเอง
จาก
สำหรับอโมริมเคยสร้างผลงานพาเบนฟิกาคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกส 3 สมัย และพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสเมื่อฤดูกาล
ไหม
2020-2021 โดยปัจจุบันเขามีอายุเพียง 39 ปี